สวัสดีครับผม Willy Mirage ครับ วันนี้เราอยู่รถ Toyota Fortuner GR Sport คันนี้ครับ กับชุดราชา Hires ครับ กับเซตนี้เลยครับ สุดยอดระบบเสียงใสของ Focal ครับในรุ่น ES 165 KX 3ครับลำโพง3ทางรุ่นใหญ่จากฝรั่งเศสแท้ครับ คู่หน้าครับ และคู่หลังครับลำโพง Focal 2ทางครับในรุ่น ES 165 KX 2ครับลำโพงแยกชิ้นหน้าเหลือง Kevlar อย่างดีครับ และแว่น Audison Forza 8.9 บิตครับแว่น 85 วัตต์คูณ 8 ครับ พร้อม processor ในตัวครับ มาพร้อมกับเครื่องเล่น Hi-Res ปีศาจจาก Alpine ครับ UTX-M08 ครับ และแว่น Class D D Power 1 ครับ พร้อมกับ sub 10 นิ้วของ Audison ครับ APS 10D ครับลึกสุดใจครับ พร้อมกับจัด damp มหาเทพครับ damp 3 step ครับ ด้วย damp Mercury Gold จากรัสเซียครับ พร้อมกับ STP Noise Box ครับ และ damp Spent ทับหลังครับ จัดเต็มระบบเสียงแบบ High Res Audio ครับ จะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับมาดูหน้าตาของลำโพง Focal ES 165 KX3 กันครับ นี่ครับวูฟเฟอร์ขนาด 6 นิ้วครับหัวเป็น Kevlar หน้าเหลืองอย่างดีครับดูโครงสร้างแม่เหล็กครับ โอ้โห ใหญ่หนักอึกทีเดียวครับเบิ่มเลยครับ มาพร้อมกับเสียงกลาง midrange ขนาด 3 นิ้วครับ เป็น phase plug แท้ครับ หัวจรวดอย่างดีครับ และ tweeter ขนาด 28 มิลครับ เทคโนโลยีแบบ M-Cap ครับ ยังไม่พอครับ ดู crossover ของเขาครับ passive ใหญ่เท่า amp ครับ โอ้โห นี่ครับ แล้วดูครับเทียบกับลำโพงเดิมครับ นี่ฮะลำโพงเก่าครับ โอ้โห เบาๆ หยองๆนะฮะโครงสร้างเป็นพลาสติกธรรมดาครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ Fortuner GR คันนี้ก็ได้ทำการ damp ทั้งคันเลยครับ โดย damp Mercury Gold จากรัสเซียครับ เป็น damp ชั้นที่ 1 ครับ ปูไปตามพื้นทั้งหมดครับ damp ไปยันหลังคาเลยครับ งานเนียบเนียนครับ ช่วยเก็บเสียงได้ดีเยี่ยมครับ โอเคครับ ตามไปชมกันต่อครับ ครับแล้วคันนี้ก็ได้ทำการ damp ชั้นในประตูด้วยครับ นี่ครับ ปูไว้เต็มพื้นที่ครับ แข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับมาทดสอบความแข็งแกร่งของประตูกันหน่อยครับ นี่ครับ ในส่วนที่ไม่ได้ damp ครับ เสียงเคาะแบบนี้ครับ ในส่วนที่ damp แล้วครับ ปึ๊กปึ๊กเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับและ STP Noise Box Damp ชั้นที่ 2 ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ปูไปตามพื้นทั้งหมดครับ แนบสนิททุกอณูครับ ตามซุ้มล้อซ้ายขวาครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับที่พื้นเริ่มประกอบแล้วครับแล้วเราก็มีพลาสติกหุ้มแรปกันรอยอย่างดีครับ โอเคครับ ครับที่จุดต่อขั้วลำโพงครับเราก็มีใส่ท่อหุ้มเก็บงานสายอย่างดีครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับลำโพง Focal ES 165 KX3 ที่ประตูบานหน้าขวาก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับพร้อมทำฐานเสริมอย่างดีเลยครับ มาพร้อมกับ damp ชั้นที่ 3 ที่ประตูครับ Damp Mercury Gold ครับนี่ครับแข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับเนี่ยครับปึ๊กปึ๊กครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับลำโพง Focal ES 165 KX3 ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับที่ประตูบานหน้าซ้ายครับงานเนียบนิ่งสวยงามครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับตอนนี้เราก็ทำการติด damp ประตูหลังอยู่ครับด้วย damp Mercury Gold จากรัสเซียครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับลำโพง Focal ES 165 KX2 ที่ประตูบานหลังขวาก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับพร้อมทำฐานเสริมอย่างดีเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับลำโพง Focal ES 165 KX2 ที่ประตูหลังซ้ายก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ งานเนียบนิ่งสวยงามครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับแล้วคันนี้ก็ได้ใส่เป็น Speaker Enhancer ด้วยครับของ STP ครับ นี่ครับ วงแหวนมหัศจรรย์ครับ ติดตั้งเอาไปที่หน้าลำโพงครับ ตัวเพิ่มคุณภาพเสียงของลำโพงครับ ทำให้ลำโพงถ่ายทอดเสียงได้ดีเยี่ยมครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับที่หลังแผงประตูครับเราก็ได้ใส่เป็น damp Mercury Gold เป็น damp ชั้นที่ 4 ครับ กันเสียงเคาะเสียงสั่นได้ดีเยี่ยมครับ งานเนียบนิ่งสวยงามครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมต่อครับ ครับแล้ว damp ชั้นที่ 5 ที่หลังแผงประตูก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ Damp Spent ครับ damp รังไข่ครับใช้ในห้องอัดเสียงครับ ช่วยเพิ่มพลังเสียงได้ดีเยี่ยมครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับที่แผงฝากระโปรงท้ายครับเราก็ได้ใส่เป็น damp Mercury Gold ครับเป็น damp ชั้นที่ 1 ครับ ช่วยลดแรงสะท้อนครับนี่ครับ และเพิ่มพลัง bass reflex ครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับและ damp ชั้นที่ 2 ครับที่แผงฝากระโปรงท้ายก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ damp Spent ครับ damp รังไข่ครับ ช่วยลดช่องว่างระหว่างแผงครับการเสียงสั่นได้ดีเยี่ยมครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับแล้วตู้ของเราก็เข้าที่แล้วครับ sub 10 นิ้วของ Audison ครับ APS 10D ครับ พร้อมงานหล่อไฟเบอร์เข้ารูปอย่างดีเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ โอเคครับ แล้วแผงประตูเราก็ประกอบเข้าที่แล้วครับ นี่ครับกึบกับเลยครับ โอเคครับ ครับและเสียงแหลม3ทาง Focal รุ่นใหญ่ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ตำแหน่งหูช้างครับ เวทีเสียงด้านหน้าครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับนี่ก็เป็นตำแหน่งติดเสียงแหลม Focal คู่หลังครับ ES 165 KX2 ครับ งานเนียบนิ่งเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับและจอเพดาน 13 นิ้ว super slim ของเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ดีไซน์บางเฉียบครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ ตรงนี้ก็ตำแหน่งติด power amp Class D ขับ sub ครับ D Power 1 ครับ ติดตั้งซ่อนใต้เบาะได้อย่างลงตัวครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ แล้วเพจเรา Power amp Audison Forza 8.9 บิตก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ Power amp 8 Channel ที่มี processor ในตัวครับ การเก็บงานสายเนียบนิ่งเลยครับ โอเคครับ ตามไปชมกันต่อครับ ครับ แล้วเครื่องเล่น Alpine UTX-M08 ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ เครื่องเล่น Hi-Res ปีศาจครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ โอเคครับแล้ว Fortuner GR คันนี้ก็ได้ทำเป็น robot tune เลยครับนี่ครับ โดย Audison Bit Tune ครับ มาเป็นกระเป๋าเลยครับ พร้อมกับนี่ครับ ตรวจสอบด้วยระบบ APM ครับ นี่ครับ มาเป็นหัวมนุษย์เลยครับ จะสุดยอดขนาดไหนครับ สักครู่เดียว ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการปรับจูนเสียงครับ ด้วย Audison Bit Tune ครับ มีไมค์มาถึง 6 หัวครับ robot tune ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ ตอนนี้ AI ก็อยู่ในขั้นตอนการให้คะแนนเสียงครับ มาเป็นหัวมนุษย์เลยครับ AI Tuning ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปฟังเสียงกันในรถเลยครับ
There's no word for what is feeling.
ครับเสร็จแล้วครับชุดราชา Hi-Res ครับรถ Toyota Fortuner GR คันนี้ครับ เดี๋ยวมาทดสอบพลังเสียงกันเลยครับ Bluetooth Streaming Mode ครับ
I fell in love with you watching Casablanca. Back row of the driving show in the flickering light.
โอ้โห เสียง กังวานใสครับ
Popcorn and cokes beneath the stars became champagne and caviar.
เห็นภาพนักร้องมายืนตรงหน้าเลยครับ
Making love on a long hot summer's night. I thought you fell in love with me watching Casablanca.
สุดยอดลำโพงเสียงใสของ Focal ครับ ES 165 KX3 ครับ
Holding hands neath the pine
ตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ
in Rick's candlelit cafe. Hiding in the shadows from the spies.
มีแต่เสียงสุดยอดครับ
Light in your eyes, making magic that the movies and my old Chevrolet.
เล่นผ่านเครื่องเล่น Hi-Res ปีศาจจาก Alpine ครับ
Ooh, a kiss and still a kiss.
UTXM 08 ครับ
But a kiss is not a kiss without your side.
หวานกลมกล่อมครับ
Casablanca. I love you more and more each day as time goes by.
โอเคครับ เดี๋ยวมาฟังอีกสักเพลงครับ สักครู่เดียว ครับ อีกสักเพลงครับ มาฟังเสียงนักร้องสาวกันบ้างครับ
Look into my eyes,
โอ้โห
you will see
หวานจับใจครับ
what you mean to me. Search your heart,
นักร้องมีชีวิตครับ
search your soul. When you find me, then you search no more.
โอ้โห ครบทุกรายละเอียดครับ
Don't tell me it's not worth trying for. You can't tell me
โอ้โห สุดๆ ครับชุดนี้ครับ
it's not worth dying for. You know it's true.
มิดเบสทรงพลังเลยครับ
Everything I do, I do it for you. Yeah. Look into your heart, you will find there is nothing there to hide. Take me as I am.
โอเคครับ เดี๋ยวไปฟังสักเพลงครับ สักครู่เดียว
I will give.
โอเคครับ มาโชว์พลังเสียงเบสกันบ้างครับ
Treat her like diamonds and pearls. Dedicate to all the girls around the world. And this is Raymond and Shaggy with a combination we can
โอ้โห กลองใบใหญ่ตกด้านหน้าเลยครับ
flip this one for your musical disc.
มวลมหาศาลครับ
Girl, you're my angel, you're my darling angel. Closer than my peeps, you are to me, baby. Shorty,
งานติดตั้งสุดเนียบครับ
you're my darling angel. Girl, you're my friend when I'm in need.
พร้อม Damp สเต็ปเทพครับ
Life is one big party when you're still young, but who's gonna have your back when it's all done?
โอ้ สุดๆครับ
It's all good when you live for your pure fun. Can't be a fool, son. What about the long run?
Looking back, shorty, always I mention. Say me not giving her much attention.
เบสลึกจริงๆครับชุดนี้ครับ
She was there through my incarceration. I wanna show the nation my appreciation.
Girl, you're my angel, you're my darling angel. Closer than my peeps, you are to me, baby. Shorty, you're my angel, you're my darling angel. Girl, you're my friend when I'm in need, lady.
You're a queen and that's how you should be treated. Though you never get the loving that you needed.
Yeah.
Could have left, but I call and you heeded.
โอ้ชัดจริงๆ ครับ
Begged and I pleaded, mission completed. And I said that I and I this the program. Not the type to mess around with your emotion.
Yeah.
But the feeling that I have for you is so strong. Been together so long and this could never be wrong.
Girl, you're my angel, you're my darling angel.
โอเคครับเดี๋ยวฟังเพลงสักเพลงครับ
Closer than my peeps, you are to me.
สักครู่เดียว ครับอีกสักเพลงครับ นักร้องมีชีวิตครับ
Hear your voice on the wind, and I hear you call out my name. Listen, my child, you say to me, I am the voice of your history. Be not afraid, come follow me. Answer my call and I'll set you
โอ้โห ทรงพลังจริงๆครับ
I am the voice in the wind and the pouring rain. I am the voice of your
นักร้องมายืนตรงกลางเลยครับ
I am the voice that always is calling you. I am the voice I will remain. I am the voice in the fields when the summer's gone, the dance of the leaves when the autumn winds blow. Now do I sleep throughout all the cold winter long. I am the voice that in springtime will grow.
โอเคครับ
I am the voice of the past that will always.
ครับมาชมฟังก์ชันพิเศษกันหน่อยครับ คันนี้ก็ได้ใส่เป็นกล่อง AI Box ครับ ติดตั้งเข้าไปที่จอเดิมของรถครับ สามารถใช้งานอย่าง YouTube ได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายใดๆครับ นี่ครับ YouTube ครับ มีทุกคอนเทนต์ให้รับชมครับ ออนไลน์ on the road ครับ ดังเบาจากพวงมาลัยได้เลยครับ YouTube ครับ ภาพคมชัดสีสดใสครับ และภาพออกจอเพดานด้านหลังด้วยครับ 13 นิ้ว super slim ครับ ดูได้ครบทั้งคันครับ home theater เคลื่อนที่ครับ โอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพเสียงชั้นเลิศแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร 086-956-6659 วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับงานบริการที่ดีเยี่ยมและการติดตั้งที่ได้คุณภาพ สมกับที่รอคอยจริงๆ ขอบคุณครับเฮียวิลลี่